เวลาที่เราเลี้ยงโนรีจากลูกป้อนนี้ฮะแล้วใส่รวมกันไว้ในกรงขนาดสมมติว่าแบบ90คูณเมตร80ใส่ไว้ 3-4 ตัวเนี่ยเมื่อไหร่ที่โนรีมีอายุเกินตั้งแต่6เดือน7เดือนขึ้นไปนะครับมันจะมีความดุแล้วก็ความห่วงที่ห่วงคู่ของมันเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยแนะนำให้เลี้ยงโนรีกรงหนึ่งตั้งแต่3ตัวขึ้นไปนะครับในกรงที่ขนาดเล็กเมตร80เนี้ย2เมตรเนี้ยไม่แนะนำแต่ถ้าคุณเลี้ยงกรงแบบ 4-5 เมตรเนี้ยประมาณสัก10ตัวเนี้ยหน้ากว้าง2เมตรลึก 4-5 เมตรเนี้ยอันนี้พอได้คุณจะต้องระวังในกรงที่มีขนาดเล็กประมาณเมตร82เมตรเพราะว่านกจะตีกันตุยเลยนะผมบอกเลยว่าตุยเลยนะประมาณสัก6เดือนขึ้นไปประมาณสัก5เดือนขึ้นไปเนี่ยคุณจะต้องแยกคู่ละหรือว่าให้อยู่2ตัวดูยังไงว่านกเริ่มตีหรือเปล่าเวลาที่คุณเห็นเนี่ยคุณจะสังเกตจากหางเลยครับหางมันจะมีปัญหาตอนแรกเลยก็คือหางเนี่ยจะแบบหายหางจะแบบสั้นๆหยิกๆแล้วก็หางไม่เป็นธรรมชาติแต่นกสมบูรณ์นะนกพวกนี้จะโดนตีครับจะโดนกีดกันทางด้านอาหารกีดกันยังไงเวลาจะไปกินอาหารเนี่ยไอตัวเจ้าถิ่นจ่าฝูงเนี่ยจะไม่ค่อยให้นกพวกนี้เข้ามากินสักเท่าไหร่ถ้าเลี้ยงนกเล็กๆที่เป็นฝูงนะผมแนะนำให้เลี้ยงแล้วก็เอาอาหารกระจายไว้ตามจุดต่างๆตรงนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเฝ้าสังเกตและระวังเวลามันตายนะผมบอกเลยตีแป๊บเดียวตายเลยวันเดียวโดยที่ไม่มีอาการมาก่อนเลยเลยไม่อยากให้เพื่อนๆที่เลี้ยงโนรีว่านกเล็กต่างๆที่มันดุๆครับเกิดการสูญเสียเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ด้วย